เสียงจริงตัวจริงซีซั่นที่ 3 นั่นก็คือพี่จอนที่มาพร้อมกับเพลงอยากรู้นัก
เธอบอกเธอรัก รักไม่เบื่อหน่าย ตามน่าสงสัยว่าจะจริงรักเธอตอบได้ไหม
ก็ตื่นเต้นแต่เราต้องระงับไปหน่อย สนุกกับมันผมว่าสนุกอย่างเดียวขึ้นไปไปคิดมากครับ สนุกอย่างเดียว
ผมดูไม่ออกก็ตื่นเต้นเลยเหรอตื่นเต้นด้วยเหรอครับมี
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ว่า สนุกกับมันมากกว่า อย่าไปเครียดถ้าเครียดแล้วผมเรียบร้อย
เธอจะมีรักแท้แค่ไหนอยากรู้ บอกหน่อยได้ไหมวันใด
เป็นยังไงบ้างมุมนั้น moment นั้น
ก็ มันดีฮะสะใจดี มันยิ่งแบบเล้าอารมณ์เราอีกให้สนุกขึ้นไปอีกเคมีมันตรงกันวันนี้
มี โค้ชที่เลือกมาในใจก็
<laughs> ใช่ผม
ผมว่าน่าจะ
ใช่ใช่ครับ
มีอยู่แล้วป่ะครับ
มีอยู่แล้วผมก็เลือกพี่ก้องนะครับที่คิดมาอยู่ในใจนะถ้าพี่ก้องหันนะ
เพราะอะไรครับ
ก็น่าจะ เพราะเราโตมากับเพลงอย่างนั้นด้วยไมโครนูโวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เธอบอกได้ไหม ไหนลองบอกเรา บอกกันหน่อยน้องสาวว่าเธอคิดยังไง
ชอบครับผมชอบหันมาได้เห็นลีลา
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
เออโอ้โหลีลาโอเคเลย
ผมรอดูทางทีวีครับ
เขาเหมาะเนอะเขาเหมาะดูเหมาะกับคุณก้องมากเลยเหมือนวงเป็นไมโครกับนูโวแยกกันเข้าสิงเขา
เออ อืม
คุณลองดูการแต่งตัวของเขาดิ
เออแต่ละ
ครับ
คล้ายๆไมโคร
เออฮะ
แต่เวลาท่ายืนท่าอะไรเขาคล้ายๆนูโว
แต่ร้องเพลงพี่เต๋อ
เออ
แล้วปกติตอนที่ยังร้องอยู่นี่ร้องแนวไหนครับเป็นร็อกแบบนี้ป่ะฮะ
ผมร้องแต่เพลงก่อนหน้านี้ก็เป็นร็อกซะส่วนใหญ่
ครับ
ก็เป็นร็อกสากลบ้างไทยบ้างนะฮะ
อืม
แต่จริงๆก็ชอบเพลงยุคเก่าๆในยุคของ ไมโครนูโวแล้วก็พี่เต๋ออะไรประมาณนั้นนะ
ยังไม่เก่ายังไม่เก่านะเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยนะเป็น
นี่ไง นี่ไง อ่ะพี่เต๋ออาจจะเคลียร์แต่นูโวยังไม่เก่านะ
นูโว
ครับยินดีด้วยที่จะมาร่วมงานกันครับผม
เอาละยินดีด้วยครับผม
เย้
ขอบคุณพี่ก้องด้วยนะครับที่หันมานะครับแล้วก็ในใจก็เลือกพี่ก้องอยู่แล้วนะครับรอบต่อไปสนุกแน่ครับ
ฟ้าร้องฟ้าขนองนั้นไหมจะทำยังไงยังไงก็ห้ามมันไม่อยู่คนทั้งนั้น
ทางที่พายุร้ายจะเดินกันไปยังไงก็ยังไม่รู้ใจของคนแข็งแกร่งกันดีก็คงพอมีทางที่จะสู้ไปแต่ใจของคนมันอ่อนระอาก็ไม่มีปัญญาจะข้ามไป
อย่างนี้ต้องดูตัวอย่างบางคนที่มีใจทานทนอย่างว่ารถไฟก็รถทั้งคันวิ่งฝ่าลมแรงไม่แสดงอาการที่หวั่นไหว
ฉันท้อแท้พาขึ้นมาวันใดก็คงจะเป็นไปถ้ามัวหดหู่
มีทางเดียวถ้าไม่มีทางใดก็เดินมันตรงไปแล้ววัดกันไม่รู้
ยังกับมาเหล็กร้องคำรามอยู่สู้ลมพังอย่างไม่มีกลัวกลับวิ่งฝ่าเข้าเผชิญ กับพายุไม่ว่าลูก
มาเหล็กร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวและสู้อยู่ทุกเวลาสง่าภาเผยไม่ว่าไปถึงที่ใด
โค้ชเจนนิเฟอร์คิมคะเป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนมูดู มานั่งแบบ ringside ดูนักมวยสองคนต่อยกัน มันคือ battle อย่างแท้จริง ท่าทางของเขา อารมณ์ของพวกเขาโอ้โหหยุดไม่ได้ม้าเหล็กมากเลยค่ะ อยากจะขึ้นหัวจักรนี้สักทีหนึ่ง
ขอบคุณโค้ชคิมค่ะ โค้ชจอยบอยล่ะคะ
โอ้โห เมื่อกี้แบบว่า ผมว่าพี่ก้องคงสะใจมากอะเมื่อกี้ได้แบบว่า
มัน
ถ้าแปลเป็นภาพตามภาษาผู้ชายคงแบบมัน นี่มันซ่าจนหยดสุดท้าย
ค่ะ ถึงเวลาที่โค้ชก้องต้องเลือกแล้วค่ะว่าจะให้ลูกทีมคนไหนผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ
ขอเรียกจอห์นครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณจอห์นด้วยนะคะ ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ
คำเดียวที่เธอคงเคยใช้บ่อยเกินไป เธอคงพูดไปถึงขั้นไม่เคยรู้สึก เป็นคำง่ายได้ที่เธอไม่เคยคิดนึก ใจความของคำนั้นมันยิ่งใหญ่เพียงใด อยากบอกกับใคร บอกไปตามใจอย่างนั้น กี่หมื่นกี่พันไม่เคยเสียดาย เอ่ยคำว่ารักไม่ยากเท่าไร เพียงเธอไม่มีหัวใจ ปากคอยพูดไป ไม่ต้องใส่ใจถ้อยคำ
ลูกทีมคนนี้ของพี่ก้องถือว่าเป็นคนที่ผ่านผลงานมาไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ถึงขนาดเคยทำเพลงเอง ร้องเพลง ออกอัลบั้มเองก็เคยทำมาหมดแล้ว
ได้ทำอัลบั้ม กับค่ายเพลงในบ้านเราเนี่ยนะครับก็ได้ทำได้ออกมา2ชุด ชื่อวง Road Runner ชุดหนึ่งแล้วก็จากนั้นก็มาเปลี่ยนเป็นวงเพลงจนมาถึง ทำอัลบั้มของตัวเองขายเองแล้วก็โปรโมทเอง ตาม คือเดินทุกอย่างเดินโปรโมทเองขายแผ่นเองอะไรอย่างเงี้ยครับตอนอัลบั้มนั้นชื่อจอห์นเพลย์2อัลบั้มแรกรู้สึกดีไหมรู้สึกดีนะครับ2อัลบั้มแรกเพราะมันเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตผมว่าทุกคนรู้สึกดีหมดนะแต่ว่า ใหม่ๆเราทำเราเริ่มคาดหวังนะแรกๆโอ้โหมันต้องดังมันต้องอะไรอย่างเงี้ยพอมันไม่ดังปุ๊บมันก็ตกบันไดหลังจากนั้นเราก็เริ่มไปจริงจังกับงานละอย่าไปคาดหวังอะไรมากเริ่มจริงจังกับงานขึ้นจนมาทำอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองก็รู้สึกว่ามันต้องใส่ใจกับงาน ผมว่าสมัยนี้ยุคนี้มันเปิดกว้างแล้วไม่ว่าจะเป็น YouTube หรืออะไรก็สื่ออินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยก็เลย ไหนๆเราก็มีประสบการณ์ในด้านการทำเพลงมาแล้วเนี่ยก็ลองทำเองดีกว่าทำเองโปรโมทเองถ่ายมิวสิกวิดีโอก็ ถ่ายเสร็จก็วิ่งไปดู ถ่ายเสร็จก็ต้องวิ่งไปดูข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยดูว่าตัวเองดูได้ไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยมันภูมิใจแล้วก็สนุก ที่เราได้ทำ แบบนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้ อยากทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำอยากเป็นอะไรเงี้ย
บอกกันหน่อยน้องสาวเธอคิดยังไง